บุญใดก็ไม่ประเสริฐเท่าบุญที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญาบุญที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญาเนี่ยจะพาให้เราพ้นทุกข์อย่างถาวรได้ดังนั้นอยู่กับปัจจุบันนะอย่าไปกังวลถึงอดีตอะไรเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราทุกวันนี้ยอมรับไปสิ่งทั้งหลายที่เราเผชิญทุกวันนี้มันมีเหตุมาทั้งสิ้นมายุทธิธรรมแล้วมันสมควรที่เราต้องเจอสิ่งเหล่านี้ แต่ทุกสิ่งที่เราเจอเนี่ยกำลังเป็นบทเรียนสอนธรรมะเราทั้งสิ้นมันอยู่ที่เราวางใจถูกไหมถ้าเราเจอสิ่งต่างๆแล้วเราก็ท้อแท้ใจแบบกำก่าไม่ดีใจเราฟอนะก็เท่ากับเรากำลังทำกรรมใหม่ที่ไม่ดีคือฝึกใจให้ท้อแท้งั้นถ้ามีสภาวะที่ไม่ดีเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยอะไรไม่ดีเกิดขึ้นนะให้เรามีสตินะให้เรารู้ทัน จิตใจของเรากังวลรู้ว่ากังวลจิตใจเราอยากให้หายรู้ว่าอยากให้หายอยากให้มันพ้นไปเร็วๆร,รู้ว่าอยากความอยากอะไรเกิดขึ้นรู้ทันไปเรื่อยนะพความอยากดับเนี่ยเราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะั้นโดยที่เราไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง